สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสองสิมาวางแนวทางของลาวสตาร์เป็นจังไดเมื่อวานพ่อแม่พี่น้องค่ะลาวสตาร์ถือว่าเดินเนาะเมื่อวานเนาะใช้ได้ใช้ได้พ่อแม่พี่น้องเข้าไป ตรงๆแบบบ่ต้องกลับชอเชษชัยแล้วก็เลขลับนางฟ้าเข้าไปจะค้นเนาะเมื่อวานนี้เดี๋ยวเช็คให้เบิ่งก่อน ของชอเชษชัยบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอแต่ของเลขลับนางฟ้าเข้าตัวเน้นตัวจอศูนย์สี่ตรงตรงๆลาวสตาร์ออกสองศูนย์สี่บนล่างออก สองเจ็ดพ่อแม่พี่น้องหมานบ่ค่ะมีไผโซ่ไผหมานบ่ แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่งจะไปกันเนาะบ่ทันได้ปานใด อ๋อมีของชอเชษชัยกับของ เลขลับนางฟ้าเนาะที่เข้าไป เปลี่ยนมือกันเข้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดนั้นมาประจำอยู่อย่าพลาดตามต่อตามติดใครเป็นแฟนคลับของไผเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางก่อนที่เราจะไปฮานอยวันนี้เฮาไปลาวสตาร์ก่อน ไปลาวสตาร์แล้วเฮาก็ไปฮานอยไปฮานอยแล้วแล้วเฮาก็ไปลาวสามัคคี แล้วผู้ใดเข้าไปเบิ่งทางช่องมาดามคำนวณชาแนลก็ไปลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยมื้อนี้ สนั่นหวั่นไหวมื้อนี้ว่าจังใดไผสิไปกับไผไผสิเป็นจังใดมาไปมาติดตามชมไปพร้อมๆกัน ของซอเซเออของเงินรับนางฟ้าเป็นไดเบิ่งประวัติเพิ่นสักก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ งวดก่อนวันที่ยี่สิบเก้า ศูนย์กับสองกอดข้อกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นถือว่าเดินตัวนี้เนาะ แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดกะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นแล้วของซอเชษชัยล่ะ ของซอเชษชัย วันที่ยี่สิบเจ็ดเข้าไปเนาะจับคู่เนาะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหลุดบ่นี่ ย่านแม่นอยู่ยี่สิบหกอะตัววิ่งตัวรูดเนาะอ่ะมื้อนี้ตามต่อ ไผสิไปกับช่อเชษชัยเตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันชอบเสี้ยนใดไปกับเสี้ยนนั้น เพราะว่าเพิ่นให้มาแค่เป็นแนวทาง ผู้ใดชอบสายเดียวกันไปทางเดียวกันเดินต่อพ่อแม่พี่น้องคะ สายขยันไปลาวสตาร์บ่ายสามโมง สี่สิบห้านาทีอ่ะ ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูดลาวสตาร์ แปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดหกแปดเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดเบิ้ลจะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหาง แปดเก้า เก้าแปดหกเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เก้ารูดที่เก้า เน้นไปที่เก้าหกเก้าเจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว เก้าแปด หก เป็นตะมาอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่เก้าเป็นตะมาบ่มื้อนี้ อ่ะไปต่อเป็นของไผมัน ไปต่อเป็นของลับนางฟ้าเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แบบบ่ต้องกลับเด้อลับนางฟ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อตามติด ห้ามกระพริบสายตาพ่อแม่พี่น้องค่ะเพื่อว่าจะได้ เอาทุนก่อนเนาะก่อนจะไปฮานอยแล้วก็ก่อนจะไปลาวสามัคคี แล้วก็ก่อนจะไปลาวพัฒนามื้อนี้จุๆเลขลับนางฟ้าให้มารูดอ่าเลขลับนางฟ้าก็มีเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์เก้ากับเก้ากับหนึ่งสองตัว สี่หาง เก้าห้าเออตรงกันอยู่เด้อเก้าห้าเก้าสี่เนาะเก้าห้าเก้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่ เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางเก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าห้าหนึ่งห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าหนึ่งห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า งามได้หนิมาน้ำเรื่องของชอเชษใช่กะเอาบ่แม่นเว้ย เบิ่งผิดทางบ่แม่นบ่แม่นพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยอันเพิ่นให้มางวดก่อนบ่แม่นอันงวดนี้ เบิ่งไปเบิ่งมาผิดพลาดขอโทษขออภัย อ่ะต่อไปเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณไปแต่เจ็ดไปแต่ตัววิ่งตัวรูดจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าออกสองเจ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้มือใหม่ตามต่อตามติดซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า หนึ่งกับเก้าสองตัว อ่ะหนึ่งกับสาม <laughs> หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สามเก้าสามศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สามเก้าสามศูนย์สามตัวเน้น หางเดียวไม่เดียวหนึ่งสามเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของค่าย เป็นของเลขมีที่มาเอาลุดตีเลขมีที่มาเมื่อวาน เลขมีที่มาหลุดพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งกับโบมา หลังจากที่จับคู่เข้าไปศูนย์สองตรงๆเนาะ หลุดเฉยเมื่อนี้มือไม่ตามต่อตามติดพ่อแม่พี่น้องคะ ใครจะไปกับเลขมีที่มาอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ สายขยันไปลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์หนึ่งกับสอง สองตัวสี่หาง หนึ่งห้าหนึ่งหก สองห้าสองหก เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสอง สามตัวสามหางหนึ่งสองห้า หนึ่งสอง เอาคือเป็นหนึ่งสองแปดพุ่น บ่แม่นเพิ่นเขียนหนึ่งสองหกบ่ล่ะคุณมาดาม เอาบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องอาจจะแม่น บ้านย่านแม่นหนึ่งสองหกอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นดอก เดี๋ยวมาดามเบิ่งให้จักบึดเนาะ เอาหนึ่งสองหกอีหลีพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยแก้ไขให้จักบึดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะดารามาดามบ่ผิดเป็นไปบ่ได้เนาะเจ้านี่เนาะ ของเพิ่นมีหกกับ ไอ้นั่นตัวติดจังไดจังไปเอาอัน แปดมาใส่จังใด โอ้ยเนาะ ได้แต่โอ้ยกับเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาลูกมุนเอเล่บาดนี่ บ่ผิดบ่แม่นมาดามนี่ละของแท้ ของแท้แน่นอน ของแท้ของแท้นี่ว่าเนาะอ้าวจัดไปบาดนี่ สามตัวมีสามหางหนึ่งห้าเอ้หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหก เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งเอ้ยแล้วก็หนึ่งหนึ่งสองสองตัวสี่ สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หนึ่งห้าสองสองห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสองห้า แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกะหลุด ของเซียนหนุ่มเข่าบ่หงเออของเซียนหนุ่มกะเข่าพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มกะเข่าคือกันกับเลขมีที่มาหลุดคือกันหลุดคือกันมื้อนี้ไปใหม่ มื้อนี้ไปใหม่ตามต่อตามติด ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของเซียนหนุ่ม ลาวสตาร์เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้าหนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสามหกสามเจ็ดเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามหกสามเจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสามเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อที่ให้ตัวเลข แนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาต่อไปเป็นของ ล็อกจิกกับบ่ผ่านบ่ล็อกจิกขาเป็นจังใด แล้วงวดก่อนหน้านั้นเป็นจังใด ไปแต่ตัววิ่งตัวรูดบ่ ออกหยังล่ะจังบ่เขียนให้เพิ่นออกอีหยังละวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเจ็ด สี่ห้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเป็นคักเนาะเจ้า มาแต่ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้ไม่ถูกแต่วันนี้ตามต่อตามไม่แล้วเมื่อวานรูดกระจุย เมื่อนี้ไปไม่พ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อ ว่าจะเป็นยังไงจะเป็นของใคร ล็อกเก็กพารวยให้มา รูดลาวสตาร์ สองกับ สี่สองตัวสี่หาง สองสามสองสี่สาม เอ้ยสี่สามแล้วก็สี่สี่สามตัวโอเบิลก็จะเป็นสองสองพ่อแม่พี่น้อง สามตัวสามหาง สี่สองสามสี่สี่สองสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองสามสองสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สี่สี่สองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ล็อกจิกพารวยเนาะจะไปต่อเป็นของผู้ใดเป็นของดารามาดามกะบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะพากัน ประท้วงบ่ฮะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆงวดก่อนเข้าแต่ตัวรูดสองพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้รูดกระจุยมื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติด ผู้ใดเป็นแฟนคลับของดารามาดาม คันที่ไปรีบเตรียมตัวแคปหน้าจอแล้วเฮามาไปลาวสตาร์กันบ่ายสามโมงสี่สิบห้า มาดามให้วันนี้รูดสาม เออรูดเอ่อลาวสตาร์แปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหาง แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เก้ารูด รูดที่เก้าเน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสองสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว แปดเก้าหนึ่งแคปหน้าจอ แล้วไป ต่อบ่มีแล้วหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องไปต่อมื้อแลงบ่ายสามโมงสี่สิบห้า ขอให้ไปลาวสตาร์กันสู่ผู้สู่คนเนาะอากาศขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ